บทสรุปเกมเบิร์นลีย์ vs ลิเวอร์พูลศึกแห่งความอึดอัดที่จบลงด้วยชัยชนะอันล้ำค่า เกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่เทิร์ฟมัวร์กลายเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ความทรหดของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เน่สล็อตที่ต้องบุกไปเยือนเบิร์นลีย์ในชุดเยือนสีเขียวสดใส แต่รูปเกมที่ออกมากลับมิได้สดใสตามสีเสื้อเลยแม้แต่น้อย ในช่วงครึ่งแรก บรรยากาศของเกมเป็นไปอย่างเรียบง่ายจนเกือบจะดูเหนื่อยชา ผู้เล่นลิเวอร์พูลยังไม่สามารถเร่งจังหวะให้เข้าที่ได้ การจ่ายบอลยังดูไม่เฉียบคม และการเคลื่อนที่ของแนวรุกก็ยังไม่สัมพันธ์กันทำให้การสร้างสรรค์โอกาสเข้าทำเป็นไปอย่างยากลำบาก ส่วนเบิร์นลีย์เองก็เล่นเกมรับได้อย่างมีวินัยทำให้ไม่มีจังหวะอันตรายเกิดขึ้นมากนัก ทั้งสองทีมต่างฝ่ายต่างดูเหมือนจะอ่านเกมกันอยู่ทำให้จบครึ่งแรกไปแบบไม่มีสกอร์ ครึ่งหลัง เกมพลิกผันและแท็กติกที่เด็ดขาดของสล็อต สถานการณ์ในครึ่งหลังเริ่มน่าสนใจขึ้น เมื่อลิเวอร์พูลพยายามเร่งจังหวะเกมรุกให้เร็วขึ้น แต่ก็ยังไม่สามารถเจาะแนวรับของเจ้าบ้านได้ง่ายๆ จนกระทั่งจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมเกิดขึ้น เมื่อผู้เล่นเบิร์นลี่โดนใบเหลืองที่ 2 และถูกไล่ออกจากสนามทำให้เบิร์นลี่ต้องเหลือผู้เล่นเพียง 10 คน และเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลต้องใช้โอกาสนี้ในการเร่งเกมเพื่อคว้าชัยชนะให้ได้ จุดนี้เองที่แฟนบอลได้เห็นถึงความกล้าหาญและความเฉียบคมในการตัดสินใจของอาร์เน่สล็อตอย่างชัดเจน เขาไม่รอช้าที่จะปรับเปลี่ยนแท็กติกทันที โดยการส่งฟริมปองลงมาแทนที่ผู้เล่นในแนวรับ การเปลี่ยนตัวที่รวดเร็วและเด็ดขาดนี้เป็นที่น่าจับตามองอย่างมาก เพราะเป็นการแสดงเจตนารมณ์ที่ชัดเจนว่าต้องการประตูชัยเพื่อ3แต้มเท่านั้น และการตัดสินใจนี้ก็เป็นไปอย่างถูกต้อง ฟริมปองคือ super sub เปลี่ยนเกมและประตูชัยของซาลาห์ ฟริมปองคือผู้เล่นที่ลงมาแล้วสร้างความแตกต่างได้อย่างแท้จริง การเติมเกมรุกของเขาทำให้เกมของลิเวอร์พูลมีมิติมากขึ้น และสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับของเบิร์นลี่ได้อย่างต่อเนื่อง และในช่วงท้ายเกมอันแสนตึงเครียด ฟริมปองก็ได้สร้างจังหวะสำคัญด้วยการเปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ และเป็นฮันนิบัลผู้เล่นของเบิร์นลี่ที่ยกแขนขึ้นมาโดนบอลอย่างจัง กรรมการเป่าให้เป็นจุดโทษทันทีท่ามกลางเสียงเฮของแฟนบอลเดอะคอป และเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ก้าวออกมารับหน้าที่สังหารจุดโทษในนาทีที่ 90 บวก 4 เขาซัดเต็มข้อด้วยความมั่นใจ บอลพุ่งเสียบตาข่ายเข้าไปอย่างเฉียบขาด ส่งผลให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำ 1-0 ในช่วงเวลาที่เหลือไม่มากนัก และนั่นก็กลายเป็นประตูชัยที่ทำให้ลิเวอร์พูลบุกมาเก็บ 3 แต้มได้สำเร็จ ผลงานของแนวรุกและสถิติหลังเกม สำหรับเกมนี้ รูปแบบการเล่นของแนวรุกลิเวอร์พูลยังคงเป็นประเด็นที่พูดถึงกันอย่างต่อเนื่อง แม้จะชนะ แต่การประสานงานของกองหน้าก็ยังดูไม่ลงตัว และยังไม่คลิกเข้าที่เข้าทางเท่าที่ควรทำให้หลายครั้งการเข้าทำยังขาดความอันตรายที่เด็ดขาด อย่างไรก็ตาม อาร์เน่สล็อตก็แสดงให้เห็นว่าเขามีความยืดหยุ่นและกล้าที่จะตัดสินใจอย่างรวดเร็ว เพื่อเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ เมื่อเห็นว่าเกมเริ่มติดขัด และต้องการผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ชัยชนะเหนือเบอร์ลี่ 1-0 ทำให้ลิเวอร์พูลชนะในลีกเป็นเกมที่ 4 ติดต่อกัน และยังคงรักษาตำแหน่งในหัวตารางไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ชัยชนะในเกมนี้ไม่ใช่แค่ 3 แต้ม แต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น และจิตวิญญาณของนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้จนถึงวินาทีสุดท้าย และเป็นอีกครั้งที่อาร์เน่สล็อตได้พิสูจน์ให้เห็นว่า การตัดสินใจที่เด็ดขาดและแม่นยำของเขาได้นำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีเสมอ ประเด็นที่น่าจับตามองและกระแสจากโซเชียลมีเดีย แท็กติกของอาร์เน่สล็อต การเปลี่ยนตัวที่กล้าหาญและรวดเร็วของกุนซือชาวดัตช์ได้ถูกยกย่องอย่างมากในโซเชียลมีเดีย แฟนบอลหลายคนชื่นชมในความเด็ดขาดของเขาที่กล้าเสี่ยงเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ความสำคัญของฟริมปอง สุขทรัพย์รายนี้กลายเป็นผู้เล่นที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง เพราะการลงมาแล้วสร้างอิมแพคได้ทันทีจนนำมาซึ่งจุดโทษและประตูชัย ความเหนียวแน่นของเบอร์ลี่ แม้จะแพ้ แต่เบอร์ลี่ก็แสดงให้เห็นถึงความพยายามและสปิริตที่ยอดเยี่ยม การเล่นด้วยผู้เล่น 10 คน แต่ก็ยังสามารถสู้ได้อย่างสูสีจนถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บ คำถามต่อแนวรุก แม้จะชนะ แต่หลายคนก็ตั้งคำถามถึงฟอร์มของกองหน้าบางรายที่ยังดูไม่เข้าฟอร์มเท่าที่ควร และยังไม่สามารถสร้างสรรค์โอกาสได้อย่างไหลเลื่อนเหมือนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุงต่อไป สรุปแล้ว เกมนี้เป็นเกมที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของลิเวอร์พูลที่ไม่ยอมแพ้ และความเฉียบคมในการตัดสินใจของอาร์เน่สล็อตที่ได้พิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่า เขาคือคนที่ใช่สำหรับทีมในยุคใหม่นี้ คุณคิดว่าแนวรุกของลิเวอร์พูลจะกลับมาคลิกและลงตัวได้ในเร็วๆนี้หรือไม่